Yeah. You know what it is.
Too cute to handle, babe.
Come on. Yeah.
เลื่อนฟีดมาเจอเธออีกแล้ว วันนี้มันแนวสดใสชุดสีชมพูทำเอาใจมันเริ่มสั่นไม่ได้ตั้งใจจะกดไลค์แต่มือมันไวไปหน่อยนั้นก็ดำแล้วเธอมันรุนแรงเกินต้านทานเริ่มใส่อารมณ์อาการแบบนี้หมอคงไม่รับเยียวยา แค่เธอสบตาเราก็หยุดหมุนทันที คนอะไรไม่รู้ ยิ่งดูยิ่งดูดี ขอถามสักทีมีแฟนหรือยังครับเธอ ก็เธอนั้นน่ารักเกินเบอร์รู้ตัวบ้างไหม ทำใจฉันละลายกองลงไปตรงพื้นหยุดยิ้มทีได้ไหม ใจมันเต้นครึกครื้นไม่อยากเป็นแค่คนอื่น อยากเป็นแฟนเธอได้ไหม ช่วยลดความน่ารักลงหน่อย หัวใจจะวาย
Okay, listen. น่ารักขนาดนี้มีใบอนุญาตปะเนี่ยเห็นแล้วมันเพลียหัวใจทำงานหนัก คะแนนเต็ม 10 ไม่ร้อยเลยนะที่รัก ไม่ได้มาทัก แค่หวังจะเช็คเรตติ้งอยากจะเป็น king ที่มีเธอเป็น queen ไม่ได้มาซีนแบบพระเอกละคร แต่เรื่องความรักไม่เคยซับซ้อน ยอมและบังก็รับรับพอหน่อยนะครับ
อาการแบบนี้หมอคงไม่รับเยียวยา แค่เธอสบตาโลกก็หยุดหมุนทันที คนอะไรไม่รู้ ยิ่งดูยิ่งดูดี ขอถามสักทีมีแฟนหรือยังครับเธอ ก็เธอนั้นน่ารักเกินเบอร์รู้ตัวบ้างไหมเธอทำใจฉันละลายกองลงไปตรงพื้นหยุดยิ้มทีได้ไหม ใจมันเต้นครึกครื้นไม่อยากเป็นแค่คนอื่น อยากเป็นแฟนเธอได้ไหม ช่วยลดความน่ารักลงหน่อย หัวใจจะวาย
ก็คนมันชอบไปแล้ว
ให้ทำยังไง
ให้เธอก็คงไม่ทัน
ห้ามใจไม่ไหวแค่เธอลองเปิดใจให้กันสักนิด
I promise จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง Yeah. Yeah. Only you, girl.
ก็เธอนั้นน่ารักเกินเบอร์รู้ตัวบ้างไหม ทำใจฉันละลายกองลงไปตรงพื้นหยุดยิ้มทีได้ไหม ใจมันเต้นครึกครื้นไม่อยากเป็นแค่คนอื่น อยากเป็นแฟนเธอได้ไหม ช่วยลดความน่ารักลงหน่อย หัวใจจะวาย
น่ารักเกินเบอร์จริงนะเนี่ยเป็นแฟนกันไหมครับ Just say yes. You're my number one. <laughs> Love you.